เลอะเทอะไอ้เหี้ยสู้เพลงกูไม่ได้เพลงแรปเลอะเทอะกว่าอีก ว้าวปุ๊บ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  อ้าวโทษดิ เบิร์ดมันดีนะ มึงว่ายังไงวะเพื่อน
เอ้ยแต่ ไอ้ละไอ้บีดเมื่อกี้ไหลดีนะ
จริงก็กูมันไหลเองไงเพื่อนเอ้ยมันมีบีททศกัณฐ์ด้วยอ้า เฮ้ยมีคนโทรศัพท์
ฮัลโหลครู
ฮัลโหล
อ้าว Socialcam เฮ้ย
ฮัลโหลไป
เฮ้ย beat นี้โคตรดี
ฮัลโหลครูครับ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
อาบน้ำอยู่
อ๋อ กูแรปแบบไหลไหลเพื่อนกูมาแบบใสใสดูจากเมียมึงก็รู้เมียมึงนั้นไก่ไก่ไตไตอยู่วงเฟสเฟสัตว์
ไอ้อยู่ไกบอลเหรอ
ครับ
โย
เออ
อ๋ออ๋อ
มึงจะกลับบ้านเมื่อไหร่ดิ
บีดกูไหลไหลดูจากหน้ามึงก็รู้กูใสใสทำเมียมึงตกสัตว์เย็ดเมียมึงท้องไงไงเฮีย
จะกลับบ้านเมื่อไหร่ มึงจะกลับบ้านเมื่อไหร่
ควย อ๋ออ๋อ
นี่ผมกลับบ้านแล้วเดี๋ยวผม
อ๋อ กูลื่นไหลเหมือนกับทศกัณฐ์ดูจากหน้ามึงก็รู้เดี๋ยวกูเป็นลำปาก
หาอีก ไปซื้อมาแล้วก็ไปซื้อเหล้า
ทำเพลงอะไรวะ
ฉลามหมุนแทงแบบลำลำโย
เพลงพี่อ่ะ
อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยผมไหลจริงวะเนี่ย
ไอ้ ไอ้
ไหลสัตว์
ไม้
ไหลสัตว์
ว่า
เอาบีทไหลๆให้สักบีทหนึ่งดิ
ดูจากหน้ามึงก็รู้มึงแม่งแค่ประหลัดขิก
ติดอะไรอ่ะ
ควย
เออ
อ๋อ
เอาแบบไหนอะไร
อ๋อ อ๋อ
ไหลๆอ่ะเอาแบบไหลๆอ่ะโอตาคุอ่ะ
อ๋อ เออแบบมันไหลไหลดูจากหน้ามึงแม่งไหลไหลวันนี้กูมาแบบใสใสแต่กูไหลเหมือนคลื่นแบบไหนไหนอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
โย
ยากอยู่สัก
อ๋อ อ๋ออ๋อมึงเห็นทะเลไหมสัตว์มันมีคลื่นเยอะ
ใช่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  มีไหมในสต็อกมีไหม
ในสต็อกมีโอตะคู
แต่ว่ากูว่าน่าจะมีคลื่นเลอะเทอะ
ทำแบบ ครับ
อะ
แถบฟิลนอกเหรอ
เออแบบ feel นอกกับเอ้ยเพื่อนกูได้ละ beat นี้แหละแม่งโคตรสุดเพื่อนทศกัณฐ์เพื่อนจริง beat แม่งโคตรอีสานเพื่อน
เอาแบบแถบ
อ้าวเพื่อนกูไอ้เฮียไปไหนแล้วเย็ดแม่
กูจะทำเพลงเหรอ
เออทำเพลงแบบเลื้อนๆอ่ะ
เฮีย ไม่ได้มัน
ไม่เลือนดิ
แรกๆแนะนำเอาบีทจาก YouTube ไปก่อน
ไม่เลือนเพื่อนมันไม่เลือนโอ้โห จบแล้วอ่ะเทคนิคกูมันละ
จะลงมาเลือนที่อะไรเออ
เออเรามันโอสคูไทยแลนด์ไหนเฮีย
อืม
โย่
เว้ย
เหี้ย
พอคนฟังเราเยอะ
จะลองทำกับเพื่อนดูไง
เออ
คนฟังเราเยอะเยอะเยอะเรื่อยๆเราก็
จริง อ๋อเออเออ บ้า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  เออเดี๋ยวดิ
แรกๆทุกคนก็เริ่มแบบจาก YouTube
อ๋อกูมาแบบทศกัณฐ์แต่กูไม่น่ายักษ์
อือฮึ
หาแบบที่มันแบบ
แต่น้องน่าน่ารักดูจากหน้ามึงก็รู้แม่งน่าฮักอ๋อ
ดูก่อนไม่ค่อยมี คนดูเยอะอะไอ้ลิขสิทธิ์มันจะก็
โย
เออกูเริ่มโดนเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยแหละ
ทศกัณฐ์มันมีหลายหัวแต่ผมไม่หลายใจดูจากหน้าเธอนั้นแล้วกูมองหน้าเธอนั้นมีใจโยอ๋อ
ใช่
กูแม่งไหลจัดเพื่อนตอนนี้กูไหลจัด
คุยข้าวยัง
กินแล้วกินแล้วกินข้าวยังอ่ะกิน
อ๋อกูมาแบบเทพ
เดี๋ยวแล้ว
ข้าวกันยัง
เทพมาก
ผมยังไม่กินเลย
กูมาพร้อมอาวุธ
เอารออะไรอะน้อง
เทพมากเลยไอ้เหี้ยมึงหยุดคุยก่อน
บ้านหรือว่าอยู่
อยู่คอนโดดิ
กูไม่กลับบ้านบ้างอะ
แล้วดิ ไอ้เหี้ย
กลับไปมาแล้ว
อ๋อกูว่ามันถอดหูฟังแล้ว
กลับไปมาแล้ว
อืม
พี่ โย ไอ้เหี้ยแม่งบีดแม่งโคตรได้อะพี่จริง
กูทำอะไรเล่นเกม
อ๋อ
เล่นเกมเล่นเกม
อ้าวแต่งลามตัวเอง
เล่นเกมแล้ว
และกูนั้นชื่อโจ
ฟังไอ้ฟังไอ้เหี้ยนี่มันแรปเหี้ยก็ไม่รู้บีดก็ไม่มีอะ
กูมาแบบบังโจแต่กูไม่เหี้ยกูไม่ร้ายกูไม่เหี้ย เหมือนกับเพลงเหี้ย
พูดเหี้ยอะไรกรอกหูกูแม่งทุกวัน
เออไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงหยุดก่อนอ่ะ สมองกูกำลังไหลเลยอ่ะไอ้เหี้ยอ๋อ
วันพรุ่งนี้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 มัน
เออ
นี่ผมว่าจะไปวันนี้
เออเออเอาไอ้เหี้ย
ก็ต้อง ดู
แล้วพรุ่งนี้มันคุยอะไรวัน
กลับค่ายวันไหน
23
นี้กูได้บีดแบบไทยๆอ๋อกู
3 เดือนนี้เหรอ
ใช่
มาแบบทศกัณฐ์กูมีแต่ใจใจเย็นแม่มึงเลิกคุย
เร็วจัด โคตรเร็วเลย
เร็วดิ
ก่อนนะ
นี่แป๊บเดียวเนาะ
ใช่ใช่
เออเออนี่เพื่อนกูกำลังไหลเลยอ่ะช่วงเนี้ย
กี่วันแล้วกลับบ้านเนาะ
มันหยุดไม่อยู่แล้วอ่ะ
แกกลับนู่นเลยกลับค่ายทีเดียว
อ๋อ ผมว่ามันต้องทำ verse เองแล้วล่ะจริง
โอเคน้อง
ผมว่าแม่ง beat นี้แม่งได้ว่ะไอ้เหี้ย
ครับ กูติ
แม่งโคตรได้
ดเมียนี่กูนี่ไม่กลับบ้าน
จริง ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออโอเคโอเค
แม่งมันว่ะ
เมีย
ไอ้นี่ไอ้มึงหายเยอะเมื่อ
นี่อะไรวะ
บอดี้ทีอาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก
ไหร่มึงค่อยไอ้นี่มาก็ได้น้องค่อยส่งมาก็ได้บีนะ
คนหลุดจากพูดไปเรื่อย
ยอดขายอันดับหนึ่งในไทย
<laughs> ไหลจัด
ดู beat ว่ะดู beat
คนรั่ว
ไหลจัด
กูผมผอมจัดแล้วตอนนี้
อุ้ย
เออเห็นแล้วเห็นอยู่เห็นอยู่
ผอมจัด
เออ
เห็นลงไอ้นี่อยู่
รั่วจัด
ลง story อ่ะ
กูคุณคุยผมแม่งมากันเต็มเลยช่วง ผมหาจาก
<laughs>
Tinder แล้วก็คุยกับเพื่อนอะไร
เฮ้ยเพลงนี้แม่งได้ไอ้เหี้ยกูอยากได้
โอเค
beat แบบไทยๆอ่ะแบบไทยๆหมอลำมีไหมอ่ะ
พอมีก็มีเต็มพอไม่มีก็แม่งไม่มี
beat แรปแบบหมอลำอ่ะ beat old school หมอลำอ่ะ
เลย เย้
หมอลำหมอลำหมอลำ
จัด
เฮ้ยมันมีว่ะโอซคูแบบ
มึงเป็นอะไรมามึงหลุดใหญ่แล้ว
ผมพูดไปเรื่อยเปื่อย
มึงหลุดใหญ่แล้วน้องมึงกำลังไหลแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ใช่
หลักไหลกำลังเยอะกำลังตามมึงเซิร์น พากูเซิร์นอ่ะ
ฮะ
กัญชามึงเชิญอ่ะ
โอเคน้องแค่นี้ก่อน
อ่า
มึงหายเยอะมึงก็ส่งให้พี่ก็ได้
ครับดีครูวันนี้ครับ
อ๋อ
น้องบีดอะ
อ๋อ
โอเคไหม
สวัสดีครู
วันนี้อะไรกูบอกว่ามึงหายเยอะแล้ว
อันนี้
มึงหายเยอะแล้วมึงก็ส่งบีดให้กูก็ได้
อะไรนะครับหายเยอะ ได้ ได้
โอเคโอเค
อะ
โคตรเชิญ
ฮะผมบอกแล้วไม่หลุดอยู่ดิสนีย์ไม่ได้เออ
โอเคโอเค
อ้าว อันนี้
หลุดจัด
เว้ย กูโทรกูอยู่ในนี้กูก็จะบ้ากูโทรมาคุยกับมันกูก็จะบ้าไอ้สัส
เอ้ยมึงดูมึงดูมึงดูเพื่อน beat นี้ beat นี้เราต้องเอา beat นี้แล้วเพื่อนมันโซเอาไปแล้วว่ะ
ไหนมันจะบีดไหน
beat ไอ้นั่นน่ะ beat หมอลำอ่ะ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 
มึงมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าไอ้เฮียน
beat หมอลำอ่ะ
ไม่น้องกูบอกว่าบีดใน YouTube ลองโดนลิขสิทธิ์
เออไอ้เหี้ยไม่โดนหรอกเพราะเราไม่ได้หารายได้เราใส่มั่วไปเลย เออเออเนี่ยเพื่อนเออโคตรลำไทยอ่ะกูโคตรถึงอ่ะกูโคตรชอบอ่ะ
ไหน เดี๋ยวกูเปิดเสียงก่อน
อ่ะ อ่ะเออ
เฮ้ เฮ้เฮ้
เนี่ยตอนขึ้นอ่ะโคตรได้อ่ะจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาว่ะ
จริงบิดนี้แม่งโคตรได้อ่ะแบบว่า อ๋อเรามาแบบยักษ์ยักษ์แต่ว่าเธอหน้าฮักดูจากหน้ามึงก็รู้มึงก็คงกันนะ
เฮ้ยมึงอยู่ทำเหี้ยอะไรอะน้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอยู่ทำไมวะกูไม่ไหวละ โย่อ๋ออ๋อ
เฮ้
อ๋อตัวดีไอ้เหี้ยอ๋อ ที่บิดสะดุด มันกดที่คีย์บอร์ดกูดูจากหน้ามึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็เจอคีย์ขอบกูไอ้สัตว์
เอ๊ะ
อ๋อเหมือนรองเท้าแตะกูไหลลื่นแบบกับดาวเทียมดูจากหน้ามึงคงดาวเทียมมึงคงเจียมตัวให้มึงเป็นเจียมครัว โย่อะ เดี๋ยวดิเพื่อน
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปเพื่อนลำไปลำไปเพื่อน
เอ๊ะ เอ๊ะแล้วกูมาภูมะมึงกับมาตะ
อ๋อ เออโย่
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่าเออ
เอ๊ะ
มึงไม่ไหลเท่ากูอ่ะเพื่อนเดี๋ยว
กูอยู่กับใครวะ
กูใส่ให้ดูลำไทยโย่กูมาแบบทศกัณฐ์กูมาแบบหน้ายักษ์กูมีไม้บวก8แล้วมึงอ่ะหน้ายับ โย่ระวังมึงอ่ะหน้ายับไปเหี้ยเพื่อนกูมีไม้บวก5ปากหลามโย่ กูไม่ลำแต่เพื่อนกูลำไทยลำฟ้อนแบบง้อนไงแบบฟ้อนไทยแบบไหมไทยไอ้เหี้ยแบบพงศธรโย่ โย่ดีเพื่อนกูกำลังมาเลยอ่ะสมองกูอยากแล่นอ่ะ จริงอ๋อตอนเช้าสมองกูอยากแล่น อ๋อ
เอ๊ะ
ถึงยักษ์แม่งจะมี10หน้าแต่เพื่อนกูก็มี10ใจแม่โคตรเจ้าชู้แม่โคตรเป็นหนองในโย่
ไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะ
อ๋อนาที ตอนนี้กูไหลจ้าอ่ะ อ๋ออุ้ยเบ็ดดีโคตรดีเพื่อน
ดีจริงดีจริงมึงเอาเลยมึงเอาเลย
เออจริง จริงโย่
ต้องมาละ
ไปเพื่อนไปเอา กูมาแบบค้อนทอแต่กูเป็นทศกัณฐ์กูมาแบบหน้ายักษ์กูมาแบบไม้บวก8กูมาแบบหน้าฮัก เดี๋ยวดีเพื่อน กูไหลจ้าด่า จริงกูไหลไม่หยุดดิอ่ะกูไหลไม่สุดกูเหมือนกับสายน้ำที่ไหลไม่หยุดกูเหมือนกับสายลมที่ไหลไม่ไปอ้าวไอ้เหี้ยสรุปไหลไม่ไปหรือไหลไม่หยุดโย่ อ้าวไอ้เหี้ยงงลามตัวเอง เดี๋ยวดีเพื่อนกูแม่งโคตรไหลอ่ะบิดนี่แม่งโคตรดีอ๋อ อยู่บนก้อนเมฆเธอจะมากับเจอกับเทพอ๋อเพื่อนกูแม่งโคตรเทพฟาร์ม2วันแม่งได้ไม้แม่งได้ปากหลามแม่งโคตรเทพอ้าว โย่ กูแม่งก็ตีทุกอย่างยกเว้นเพื่อนกูตีทุกอย่างกูก็ซื้อโกคาร์ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรสักอย่าง แล้วดีเพื่อนกูไหลจัด มันต้องมาแล้วเพื่อนจริง เฮ้ยไปขอบีดเลยไอ้เหี้ยบีดนี้แม่งได้วะได้ใจกูวะ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตขอบีดเลย
จัดดิ
โหลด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 
มึงจะเอาเกี่ยวกับอะไรหรือมึงจะไหลมั่วซั่วเพื่อน
เออไหลมั่วซั่วเลยเพื่อนเพียงเราไม่มีจุดหมายอยู่ละ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ก็คิดอะไรก็เอาลงไปเลยเพื่อนแล้วเราก็ลงไปเลยเพื่อนแบบมึงมันเฉชองดงมะเขือ ตัวดีเพื่อนหรือมึงจะแรปภาษาเทพเลยไหมล่ะแรปไทยมันธรรมดากูจะแรปภาษาเทพเอ้ยเฉามาจับมาฉางฉางน้องไถ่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 โจ้ อ่ะตัวดี ไอ้เหี้ยเออ โย่ แรปไทยมันธรรมดากูจะแรปภาษาเทพไอ้ฉงไอ้ฉงไอ้ไฉไอ้ฉงไอ้ไฉชงไอ้เฉไอ้โฉไอ้เฉไอ้โฉไอ้ไฉ
โยอีกแล้วเพื่อนกูโยอีกแล้ว
แม่งเท่นะเว้ยไอ้เหี้ยคนฟังไม่รู้เรื่องดิกูชอบ
จริงจริงจริงเราต้องมาละ
จริงเพื่อนถ้าฟังรู้เรื่องมันดูธรรมดาไงต้องฟังไม่รู้เรื่องมันถึงจะดูพิเศษ
ใช่ใช่
โย่แรปไทยมันธรรมดากูจะแรปภาษาเทพเอาไว้เอาไว้ใจผมเอา ตัวนี้ เฮียกูโคตรชอบเลยวันนี้กูไหลจัดจริงกูคิดอะไรแม่งโคตรสุดอะวันเนี้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
หึ
อ๋ออ๋ออ๋อ ถึงแม้ทศกัณฐ์กูจะมีหลายหน้าแต่เพื่อนกูไม่หลายใจเหมือนกับคนขายยาบ้าอ๋อ อ๋อตัวดีเพื่อนอ๋ออ๋อมีแต่ค้อนเสือกไม่มีใจแล้วมึงไปหลอกเย็ดเขาทำไมไอ้เหี้ยโจกเอาตัวดี ตัวดีอ๋ออ๋อ
ว่า
ความจริงของโลกมันน่าตลก
เดี๋ยวไม่ต้องแต่งแล้วเพลงอ่ะว่าตีกันเองไอ้เหี้ย
เพื่อนกูแม่งน่าตลกไอ้เหี้ย ความจริงมันน่าตลกเพื่อนกูรับสาวเปลี่ยนคนไม่หยุดมันคงตลกมากมั้งไอ้เหี้ยมีเมียอยู่แล้วก็ไปมีหลายหญิงอ๋อ อ้าวสวัสดีเพื่อน กูเอาความจริงของกูมึงมาพูดเพื่อนโย่ทุกคนไม่ต้องแปลกใจกูเอาความจริงของเพื่อนกูมาพูดไม่ต้องตกใจโย่อีกแป๊บแป๊ก มันคงจะเป็นเอดแต่มันก็ได้ตั้งเกรด4เลยนะเมื่อวานน่ะโย่ สวัสดีเพื่อนไอ้เหี้ยบีทนี้แม่งดีป่ะเพื่อนเราต้องเผากันแล้วล่ะอ้าว มึงคิดว่าไงวะเพื่อนมึงว่าเนื้อหาเพลงเราแม่งจะเป็นยังไงวะ
กูว่าเลอะเทอะไอ้เหี้ยไปเรื่อยอ่ะ
จริงเพื่อนแบบผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยมาเกิดหรือดู winner เหี้ยอะไรโอ้ winner winner อ้าว ตอนนี้กูว่ากูแบบไปหาเขียนแรปดีกว่าให้คนเขาฟังไม่รู้เรื่องอะ แบบให้คนเขามึงฟังกูนะเว้ยให้คนเขาพยายามฟังไปเพื่อนแล้วเขาจะฟังจนจบเพลงแล้วเขาจะมาฟังอีกรอบไปเพื่อนเพื่อเอายอดวิวไป เพราะเขาฟังไม่รู้เรื่องไงเขาถึงมาฟังอีกรอบ
ใช่ ไม่ เขาก็ฟังอีกรอบปุ๊บเขาก็จะบอกว่า
เฮ้ยอะไรวะ
เขาจะไอ้นี่มึง
เอออะไรวะไอ้เหี้ยอะไรของมันวะแล้วมันก็ออกแล้วแล้วเขาก็จะไปเปิดส่งต่อกันเพื่อนแล้วก็จะเอาไปเล่น
คุยอะไรในเพลงคุย เออใช่
TikTok กันแล้วสาวก็เต้นร่อนเอวอ่ะเออเจอเจอเจอ
เออ
แล้วเขาจะเอาเพลงเราไปใส่เพลงแดนแล้วสาวก็จะเต้นร่อนเอวกันเพื่อน แบบแรปไทยมันธรรมดากูจะแรปภาษาเทพอ้าว ไอ้เหี้ย
มึงจัดเลยมึงจัดเลย
เออมึงต้องมาแล้วมึงร้องนำให้กูดิเพื่อนมึงร้องนำให้กูหน่อยได้ไหม
ลองนำ
เออเปิดเพลงอ่ะเปิด
คืนโชแกตกี่สแต็ก
เอาไอ้เหี้ยม
โชว์แกต14 stack
ึงจะให้กูเอากี่ verse เนี่ย
verse เดียวไปเพื่อนท่อนฮุกเลยเพื่อนกูเอาท่อนฮุกให้มึงเลยเพื่อนเดี๋ยวนอกนั้นกูไหลเองเพื่อนกูโคตรรัว กูรัวแบบปะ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 เพื่อนกูรัวแบบลิ้นกระดกอ่ะกูเลียแบบลิ้นกระโหลกเออกูเลียอะ
ลิ้นกะโหลกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะกูเป็นอะไรอ่ะตบปากอ้าว
ลิ้นกะโหลกแล้วอะ
อ้าวไอ้เหี้ย
การสร้างสรรค์ที่ไร้
เอาของหยาบให้กูด้วย
แม่งโคตรมันอ่ะจริงไอ้เหี้ยกูว่าน่าจริงๆเราต้องทำแล้วล่ะเพื่อน
ขอบเขต หลอมรวมจิตวิญญาณ
สาวถึงจะเอาเพลงเราอ่ะไปแบบไปใส่เพลงแดนซ์อ่ะแล้วก็เต้นร่อนเอวอ่ะเพื่อน
สู่ความ
จริงเพื่อนจริง
แบบเฮ้ยเอาไปขยับตีนผีกูมาเป็นแบดบอยแล้วขยับตีนผีอะไรน่ะ ตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีแล้วกูมาแบบรวยจัดเหมือนมหาเศรษฐีแล้วกูแรง5 ดาวอ่ะอังดักหนึ่งอ่ะ อย่างนั้นเลยเพื่อน
โรงแรม5 ดาวนอนนับเงิน
ขะโลกธงเสาอาพังดักเจอ
อันนั้นเขายังมีเนื้อเรื่องเฮียเกี่ยวกับบังเราเกี่ยวกับเฮียอะไรอะเพื่อน
เกี่ยวกับบังเหมือนกันเพื่อนบังโจอ่ะ
บางมันเหี้ยไง <laughs> แล้วก็เอารูปบางมันเหี้ยใส่ในเพลงอะ
ไอ้เหี้ยแต่ว่าเขาพูดไม่ชัดไงขันรถสปอร์ตและขยะตีผีอ่ะส่วนเราภาษาเทพอ่ะเพื่อว่าเฉาว่าฉายอ่ะไอ้ฉว่าฉายลายชายอ่ะว่า
แล้วมันก็ขยับตึก
จริงเราต้องมาแล้วจริง
แล้วภาษาเทพอะ
ไอ้เหี้ย นี่ไอ้เหี้ยมึงอ่านดูนี่จินตนาการไม่มีสิ้นสุด <laughs> แห่งขาตัดสินไทยเดี๋ยวมึงจำไว้ไอ้เหี้ยมึงดูไอ้เหี้ยแม่งขึ้นมาเลย อ๋อทีสมิธมากับสีบาทำมือสะกิดตา
อะไร
เฮ้ยสรุปมึงได้หรือยังเนี่ยเพื่อน
ได้อะไรวะเพื่อน
ไม่ผู้บวก8อ้าวไอ้เหี้ยท้อว่ะ
กูตีไอ้สโนไปกูก็ท้อแล้วไอ้เฮียเมื่อวานบวกหนึ่งไอ้เฮีย
ทำไมวะ
หมดแสนกว่าบาทอ่ะไอ้เฮียหมดไปเป็นแสนอ่ะไอ้บวกหนึ่งอ่ะ
บวก 1เหรอ โอ้ยเฮียกูตีทีเดียวแค่นั้นติดเลย
รถชน
อยู่แถวมนัส
เปลี่ยน
อยู่แถวบ้านเมียเก่าให้ผมแวะไปง้อผมแวะมาเปลี่ยนล้อดีกว่า
โอ้ย
เฮ้ยสโมกวีดอยู่กับไอ้โพลิฟกูเอาเมา
<laughs>
แม่กับโพลิฟเอาเลยดีเพื่อน สลีเพลงมันขึ้นอ่ะ
เฮียโจแม่งไหลไปเรื่อยแล้วเนี่ยไอ้เฮียแม่ง
จริงจริงจริงไอ้เฮียอยู่แถวมนัสแถวบ้านเมียเก่า
แต่กี้ ก็คุยกับน้องกูแม่งก็ไหลไอ้เฮียแม่งกำลังเติมเลย
จริงเพื่อน กูว่าเราก่อนเราจะทำเพลงมึงต้องมาบ้านกูเพื่อนแล้วกูจะทำไก่อบฟางให้กินเพื่อนแล้วเราจะไหลจัดอะไก่อบฟางใส่ใบกัญชาเพื่อน เราโคตรไหลอะเพื่อนเนี่ยมึงดูจากคนนี้มึงดูจากคนนี้
นั่ง
โอ้วันมิวเย้
เกิดจะสุดผมก็หลุดมาก่อนอะ
เออใช่แม่งเราโคตรได้ไปกับพี่ไหมน้องนี่ ว่าไงน้องสาว
ไปกับพี่เป้า
ไปกับพี่เปล่า
<laughs>